ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะสำหรับคลิปของเกม HELLDIVERS สอง นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีหรือเทคนิคการเก็บ achievement แต่ละอันในเกมนี้นะครับ ว่ามันมีเทคนิคยังไงบ้างนะ ก็จะเป็นยังไงกันก็เชิญไปรับชมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไล่ achievement เนี่ยจากอันดับที่คนมีนะครับ ก็คือจากง่ายสุดเนี่ยไปยากสุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละอันนะว่าแต่ละอันเนี่ยมันทำยังไงนะครับ เริ่มจากอันแรกกันเลยนะครับ อันแรกก็ไม่ยากครับ ก็คือทุกคนที่เข้าเข้าไปเล่นเกมเนี่ยน่าเสร็จเกือบทุกคนแล้วนะครับ ก็คืออ่า The Red The Real Deal ก็คือจบภารกิจฝึกสอนในเกมครั้งแรกนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือเล่นภารกิจแมลง แล้วก็อันที่สามคือให้เราจบภารกิจในตอนกลางคืนนะครับ ก็สำหรับเทคนิคการดูว่าอ่าดาวนี้เป็นตอนเช้าหรือตอนกลางคืนเนี่ยก็ให้เราดูเหมือนอ่าดูเหมือนดูที่ดาวนะครับ แล้วมันจะมีอ่าฝั่งที่มันเป็นฝั่งแสงอาทิตย์แล้วก็ฝั่งที่มันมืดอยู่นะครับ ก็ให้เราไปเล่นฝั่งที่มันมืดนะครับ ก็มันจะเป็น mission ตอนกลางคืนนะ ส่วนอันที่สี่ก็คือเล่นภารกิจหุ่นยนต์หนึ่งครั้งนะครับ ก็ไม่ยากนะพวกนี้ เป็นเริ่มต้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือฆ่าศัตรูหนึ่งร้อยห้าสิบตัวระหว่าง mission เดียวนะครับ ก็คือในการเล่นหนึ่งรอบเนี่ยให้เราฆ่าได้หนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับ ก็ไม่ยาก ส่วนอันนี้ให้เราอ่าปิวไปด้วย shockwave หรือระเบิดเนี่ยยี่สิบห้าเมตรนะ ก็ถ้าเกิดคุณไม่ตั้งใจทำจริงๆก็เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้เองนะครับ ก็คือคุณมันก็มันก็มีเหตุการณ์สักอย่างที่จะทำให้คุณปลิวไกลขนาดนี้นะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากรีบๆได้เนี่ย ก็ให้คุณใส่เกราะที่มันมีโอกาสตาย มีโอกาสที่จะไม่ตาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนที่คุณโดน damage รุนแรงแล้วคุณก็พยายามปาระเบิดให้ตัวเองปลิวไกลๆเอานะครับ หรือว่าจะไปใช้อ่าไอ้พวกสปอร์ในดาวต่างๆนะครับ ที่เวลายิงไปเนี่ยมันจะระเบิดทำให้เราปลิวไปได้นะครับ ก็อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันนับหรือเปล่านะแต่ก็ไปลองดูได้นะครับ แต่อันนี้ผมได้จากบังเอิญนะ ส่วนอันต่อไปก็คือ Job Done นะครับ ให้จบภารกิจแต่ fail ที่จะ extract ก็คือให้ให้เราเนี่ยวิ่งทำภารกิจหลักให้สำเร็จนะครับ แล้วก็อย่าอย่าขึ้นยานหนีนะ ก็ตอนจะออกเนี่ยให้คุณถ้าเล่นกับคนอื่นเนี่ยคุณจะยืนโง่ๆยืนโง่ๆก็ได้ครับ หรือว่าจะเข้าไปภารกิจง่ายๆปั๊มคนเดียวทำภารกิจหลักให้เสร็จ แล้วก็ฆ่าตัวตายให้จบ mission ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ Custom Your Helldiver with Real Cape and Armor and Helmet นะครับ ก็คือใส่ผ้าคลุมใหม่ชุดเกราะใหม่แล้วก็หมวกใหม่แค่นั้นแหละนะครับ ก็จะปลดล็อกมาไม่ยากนะ ต่อไป The Long Arm of Justice นะครับ ก็คือฆ่าศัตรูในระยะมากกว่าร้อยเมตรนะ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ให้เราไปเป็น sniper ซุ่มยิง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ใช้พวก anti material หรือว่า auto cannon ก็ได้ ส่วนอันต่อไปก็คือให้เราเล่นอ่า Planet Defense Mission นะครับ สำหรับการดูว่าดาวไหนที่เป็น Mission Defense เนี่ยให้เราไปดูตรงแผนที่นะครับ แผนที่จักรวาล แล้วก็ให้ดูตรง Mission ที่เป็นดาวต่างๆนะครับ ดาวไหนที่เป็น Mission Defense เนี่ย มันจะขึ้น เป็นเหมือนคำสั่งจากทาง Super Earth นะให้เราไปป้องกันดาวนี้นะครับ ก็จะเป็น เขียนเลยว่าให้ Defense ดาวนี้นะครับ ต่อไป In the Nick of Time ก็คือ Extract after the time reach zero นะครับ ก็คือ อ่า ขึ้นยานตอนที่เวลาเหลือศูนย์ วิธีทำที่ง่ายที่สุดก็คือแนะนำให้ไปทำใน Mission Breach นะครับ ท่านทำลายรัง แมลงหรือฐานหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ ทำภารกิจให้เสร็จ เรียกยานมา หรือจะยังไม่เรียกก็ได้นะครับ แล้วก็รอให้เวลาเหลือศูนย์แล้วค่อยเรียกออกมานะครับ นี้ก็ ง่ายๆก็คือยิงเจ้าฮักหรือว่า Dreadnought ที่บ้านนะครับ ในของฝั่งหุ่นยนต์นะ ส่วนอันต่อไปเนี่ยก็คือ Complete Strike High Tactical Objective ให้เราจัดการกับรังของ Stalker นะครับ ก็เรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองนะครับ ซึ่งพวก Stalker จะ เริ่มมีโอกาส spawn ในดาวที่ความยากสูงขึ้นมานะ ก็ประมาณน่าจะระดับ ห้า ไม่ก็ระดับ หก ขึ้นไปนะครับ มันโอกาส spawn นะ ต่อไปก็คืออ่า They don't call tactical for nothing นะครับ คือให้ complete ten tactical objective หรือให้ทำภารกิจลอง สิบ อันให้เสร็จนั่นแหละนะครับ ก็ไม่ยากนะ ทำเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จต่อไป extract with full team on high difficulty or more one mission นะครับ or more mission ต่อไปนะครับก็คืออ่า extract extract with a full team on a hard difficulty or more mission ก็คือให้ขึ้นยานทุกคนในระดับความยากสูงกว่า hard นะครับ อันนี้เรื่อยไปเรื่อยๆก็ได้เองนะ นี้ คือให้ฮิวผู้เล่นคนอื่น อันนี้ให้ฆ่าศัตรูยี่สิบห้าตัวด้วย Star Gem อันเดียวนะครับ ก็ พยายาม เล่นหลายคนนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะให้เล่นหลายคนแล้วก็ พยายามเล่นหลายคน เพราะว่าการให้เราเล่นหลายคนเนี่ยศัตรูมันจะเกิดเยอะนะครับ แล้วก็ ให้ใช้ Star Gem เป็นพวกอ่า ที่มันมีโอกาสโดนศัตรูเยอะอย่างเช่นอ่าสามร้อยแปดสิบมม หรือว่าร้อยยี่สิบ หรือจะไปใช้พวก sentry อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องตั้งใจทำมากก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันได้โดยบังเอิญนะ ต่อไป Eat this ก็คือฆ่า Bug Warrior หรือพวกแมลงทหารชั้นเลวตัว ระดับกลางแหละ พวกแมลงโง่ๆแหละ ด้วย shotgun ในระยะหนึ่งเมตรนะครับ ก็คือเอาลูกซองไปจุ่มหน้ามันก็ได้ได้ไม่ยากนะครับ อันนี้ ต่อไปก็คือให้ฆ่า Bile Titan ยากเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็คือให้จัดการกับศัตรู ห้าพัน ตัว ก็เล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเล่นภารกิจจบ ห้าสิบ ภารกิจ Get Some ให้เราจะให้เรายิงกระสุนเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด ภายในการยิงเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ฆ่าศัตรูเนี่ยอย่างน้อย สิบ สิบ ตัวนะ ก็วิธีทำง่ายๆก็คือไปเล่นพวก mission Defense นะครับ แล้วก็ให้ใช้ปืน Stalwart นะครับ จะใช้เป็นปืนอ่า light machine gun ก็ได้นะ แต่ผมว่า Stalwart กระสุนมันเยอะกว่านะครับ แล้วก็เอาไปกาดยิงศัตรูให้ได้อย่างอย่างต่ำเลยสิบตัวนะครับ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ไปนะครับก็คืออ่า extract ให้ extract ด้วย sample rare สิบห้าอย่างน้อยเนี่ยสิบห้าอันนะครับ ก็ไม่ยากถ้าเกิดเราจะฟาร์ม sample ต่อไปก็คือ be injured in all limb at the same time นะครับ ก็คือให้เราแขนหักขาหักแบบพร้อมกันทุกอย่างเลยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีเทคนิคอยู่ก็คือให้ใส่ชุดเกราะ ที่มันมี passive เป็นอ่ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราโดน damage แรงเราจะไม่ตายนะครับ แล้วก็ไปพยายามสแปมปาระเบิดนะครับ ก็จะได้ไม่ยากมากนะอันนี้ ส่วนอันนี้ก็คือให้ prove assist reload for teammate นะครับ ก็คือช่วยช่วยเพื่อน reload ก็จะได้มาไม่ยากเหมือนกันนะ Hot Potato Throw back a leaf grenade นะครับ ก็คือให้ปาระเบิดปาระเบิดคืนนั่นแหละนะครับ ก็คือเวลามีระเบิดตกอยู่พื้นเนี่ย ก็ให้เราวิ่งวิ่งไปกดปาคืนนะครับ กดตัว E นะ ก็มันจะมีพวกหุ่นยนต์ที่ปาระเบิดได้ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าระเบิดตัวเองหรือระเบิดเพื่อนมันนับหรือเปล่านะครับ ก็ไปลองดูได้นะครับ ไปก็คือ Science it done by quality นะครับ ก็คือ extract ด้วย common sample สิบห้า อัน Elf Die complete extreme difficulty or higher mission without anyone dying ก็คือ จบความยากระดับ extreme ขึ้นไป extreme หรือว่ามากกว่า extreme นะครับ โดยที่ไม่มีใครตายเลยนะ ก็จะไปโซโล่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปให้คนอื่นช่วยก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะ แค่ทุกคนต้องเล่นระวังหน่อย ให้ไปเล่นพวกภารกิจที่ทำง่ายๆจบเร็วๆนะครับ อย่างเช่นอ่า Mission Breach หรือว่าท่านที่ให้พังฐานอะไรสักอันหนึ่ง แล้วก็รีบหนีออกมาแค่นั้นแหละนะครับ ส่วน achievement ต่อไปเนี่ยก็คือ fully operational นะครับ ก็คือ max level on one ship module นะครับ ก็คือให้เราอัปเกรดยานในหมวดหมู่ในหมวดหมู่หนึ่งหมวดหมู่หนึ่งเนี่ยให้เต็ม max นะครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะ ต่อไปนะครับก็คือ Kill it with fire นะครับฆ่ามันด้วยไฟจากการศัตรู หนึ่งร้อย ตัวนะครับ ด้วยไฟ damage ภายใน mission เดียว ก็ใช้กะจะทำก็ไปเล่น mission ใน mission หนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้แต่ปืนไฟเล่นไปเรื่อยๆนะ ก็ได้ไม่ยากมาก ต่อไปนะครับก็คือ doing your part ทำหน้าที่ของคุณซะนะครับ จบภารกิจ อย่างน้อย หนึ่งร้อย mission นะ ก็เล่นไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ Ship it upgrade all ship module at at least one level นะครับ ก็คือ อัปเกรด อ่า อัปเกรดยานในทุกหมวดหมู่อย่างน้อยขั้นต่ำหนึ่งเลเวลนะครับ Hold my Liberty ก็คือระหว่างที่ใช้ Jetpack เนี่ย ให้เราโดนกระเด็น กระเด็นกระดอนไปนะครับ ก็เทคนิคในการทำเนี่ย ที่ผมทำแล้วมันได้ผลนะ ตอนทำคนเดียวก็คือ อ่า ระหว่าง ให้ให้ให้เราอ่ะใช้ Jetpack ตอนที่ Charger กำลังพุ่งเข้ามานะครับ Let's call it a draw ก็คือให้เรายิงแขน ทั้งสองข้างของฮัก แล้วก็ extract ออกมาระหว่างที่มันกำลังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ให้เราตัดแขนตัดขามันนะครับ แล้วพอเรายิงแขนยิงขามันอะไอ้ฮักตัวนี้มันจะทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากมันจะเดินโง่ๆเข้ามาพยายามกระทืบเรานะครับ ก็ระหว่างนั้นก็ให้เรารอ extract นะครับ แล้วก็ขึ้นยานหนีไปนะ ก็ผมแนะนำนะ เจอฮักตัวไหนแนะนำให้ตัดแขนตัดขามันหมดเลยนะครับ ก็ป้องกันไว้เผื่อมัน despawn นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน despawn หรือเปล่า อันนี้เนี่ยผม ผมทำตอนผมเล่นกับเพื่อนอยู่นะครับ แล้วผมบอกให้เพื่อนว่าเอออย่าฆ่ามันนะ เดี๋ยวตัวนี้ขอทำ achievement หน่อยนะ ก็ลองเช็คดูก็ได้นะครับ อันนี้ Caught them by supply นะครับ ก็คือฆ่า Charger ด้วย resupply pod ก็อันนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ ก็แค่ อ่าปา resupply pod ไปใส่ Charger นะครับ หรือถ้าเกิดใครกลัวมันไม่ตายเนี่ย จะเอาปืน อาร์ พี จี เนี่ยมายิงใส่ตัวมันก่อนก็ได้นะครับ เพื่อลดเลือดของมันนะครับ แล้วค่อยปาปาเรียก resupply ให้มาทับมันนะครับ เพื่อเป็นการการันตี kill นะ ต่อไปก็คือ hold my primary I'm going in นะครับ ก็คือ complete full hard difficulty or higher without anyone firing their primary or support weapon นะครับ จบภารกิจระดับยากหรือว่าสูงกว่านั้นนะครับ โดยที่ไม่มีใครยิงปืนหลักหรือว่าใช้ปืนรองปืน support จาก Star Gem เลยนะครับ ก็ใช้ปืนพกวิ่งไปทำภารกิจให้เสร็จแล้วก็รีบหนีออกมานะครับ It's the only way to be sure นะครับก็คือ ให้มี หก Orbital Barrage Star Gem ภายในที่เดียวภายในเวลาเดียวกันนะครับ ก็นี่เนี่ยต้องมีเพื่อนช่วยนะครับ ให้เราปา Orbital Barrage เนี่ยอันภายในที่เดียว ซึ่งอันที่ปาได้อาจจะมี Gatling Barrage แล้วก็ Walking Barrage หนึ่งร้อยยี่สิบ มม Barrage แล้วก็ สามร้อยแปดสิบ มม Barrage นะครับ เป็น สี่ อันนะ มีเพื่อนแค่คนเดียวก็ทำได้แล้วนะครับ ก็พอเราลงมาเนี่ยให้เรารีบรัวปุ่มกดเรียก Orbital ทั้งหมดที่เราจะเรียกได้เลยนะครับ แล้วก็ปาไปในที่เดียวกันนะด้วย ก็คือให้เราจบภารกิจ Mission Breach นะครับ ในระดับความยาก Extreme หรือมากกว่านั้นขึ้นไปภายในเวลาไม่ถึง หก นาทีนะ ก็สำหรับเทคนิคการทำเนี่ยก็คือทำคนเดียวก็ได้นะครับ หรือจะมีเพื่อนก็ได้นะ ให้เราลงไปแล้วก็รีบปาระเบิดใส่ฐานนะครับ พังฐานพังรังแมลงให้หมด แล้วก็ เรามีเวลาแค่หก เรามีแค่เวลาแค่สี่นาทีในการทำนะครับ อีกสอง สองนาทีเนี่ย ใช้ในการเรียกยานนะครับ ก็รีบๆปาแล้วก็ ไปเรียก extraction แล้วก็ออกมานะ อันนี้อันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ถ้ามีเพื่อนช่วยด้วยจะดีมากเลยนะ ก็คือ มีสักคนเดียวหรือว่าสอง สองคนก็ได้นะครับ ให้คนที่เหลือไปปาทำลายรัง แล้วอีกคนหนึ่งเนี่ยรอเรียก extract นะครับ ก็จะทำได้ไม่ยากมากนะสำหรับภารกิจตัวนี้นะครับ ก็ข้อแนะนำของผมนะครับสำหรับภารกิจเนี่ย อ่า แล้วก็ ภารกิจอันนี้ กับอ่า Helldive เนี่ย จะทำพร้อมกันสามอันเลยก็ได้นะครับ เผื่อใครขี้เกียจทำทีเดียวหลายๆอันนะ ก็ให้เราไปเล่น Breach Mission ในระดับความยาก Extreme ขึ้นไป แล้วก็ ห้ามใช้ปืนหลักนะครับ ให้ทุกคนวิ่งเอาระเบิดไปปาใส่รังนะ แล้วก็พอครบแล้วก็รีบวิ่งกลับมาแล้วก็ extract ออกไปนะ แต่ก็ อาจจะต้องระวังหน่อยก็คือต้องห้ามตายนะครับ แล้วก็ห้ามยิงปืนหลัก แล้วก็รีบออกมาภายในหกนาทีนะ ก็ เผื่อใครอยากประหยัดเวลานะครับ
Suicide!
Orbital barrage incoming. Stand clear. Firing orbital barrage. Clear the area.
Dropping a pin, northwest, one hundred meters. Throwing grenade!
Liberty emerges victorious yet again. Extract when ready.
Delivering payload. How'd you like the taste of freedom?
Extraction shuttle inbound.
ก็จะมีแค่นี้นะครับสำหรับ Achievement ทั้งหมดใน HELLDIVERS สอง นะครับ ก็ ส่วนตัวผมเนี่ยถามว่าระดับ ส่วนตัวผมเนี่ยถามว่ามันเก็บยากไหมนะครับ ผม ผมว่ามันเก็บไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ มันมีบางอันที่อาจจะต้องใช้เพื่อนหน่อยนะ แต่ ระดับความยากในการเก็บอะผมให้ประมาณ สี่เต็มสิบนะครับ ก็คือเก็บไม่ได้ยากมากนะครับ เล่นแป๊บๆก็เก็บไปแล้วนะ ส่วนใครที่ไม่ใช่สายเก็บ Achievement เนี่ยถามว่าเก็บไปแล้วมันได้อะไรนะครับ ก็คือมันไม่ได้อะไรหรอกนะครับ นอกจาก ความพอใจหรือภูมิใจส่วนตัวเลยนะ ก็ จะมีแค่นี้นะครับสำหรับเทคนิคการเก็บ Achievement ใน HELLDIVERS สอง นะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็เอาไปแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันในวิดีโอตัวหน้านะครับสำหรับก็บ๊ายบายนะครับ